สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม One Punch Man The Strongest อะไรนะสักอย่างเลยนะถูกแล้วครับผมนะก็เห็นหลายท่านอยากให้ผมลองเกมนี้วันนี้ผมเลยจะมาลองดูว่าผมนะเพราะว่าผมเป็นคนของประชาชนผมรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนะผมนะไม่เหมือนใครบางคนแต่เราอย่าพูดถึง <laughs> นะก็ทุกท่านอยากให้ผมลองเล่นมานานแล้วผมก็เลยจะมาลองดูยังไม่แน่ใจนะผมจะเล่นบ่อยไหมแต่เดี๋ยวลองดูก่อนมันมีอะไรบ้างผมนะคือเปิดมามันก็มีให้สู้แล้วผมนะนี่คืออะไร เปิดมาก็เล่นเลยเหรอ เลือก Smile Man Ultimate โอเค Choose Enemy โอเคกด skill แล้วกดใส่อู้ เย่ กราฟิกอะไรนี่สวยใช้ได้นะแม้ตัวจะเป็นแนวชิบิตัวเล็กๆแต่ว่าก็เทใช้ได้มูเมนไรเดอร์เก่งป่ะ มูเมนไรเดอร์สาย support อะ งอ make sense นะเพราะในเรื่องมูเมนไรเดอร์มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มาก คือเกี่ยวกับเรื่อง One Punch Man นี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้ติดตามเยอะขนาดนั้นโอ้โหไอ้นี่แม่งท่าอย่างเท่โอ้โห ตายเลยไหมไม่น่ารอดตายคาที่ทีเดียวผมเนี่ย ซีซั่น1ผมยังดูไม่ครบทุกตอนเลยซีซั่น2นี่ก็ยังแทบไม่ได้ดูเลยผมเนี่ยผมก็รู้จักแค่ตัวละครคร่าวๆ แต่ว่าเจาะลึกลงไปคงไม่ค่อยรู้จักหลักๆก็รู้ใจเนี่ย ไซตามะ ตายกันหมดแล้วผมเนี่ย กล้ามอย่างใหญ่ ป้าแม่ช่วยเดี๋ยวด้วยมาเด้บีบโอ้โห ชอบที่มันตัด cutscene สับการอนิเมะผมเนี่ยอย่างเท่ ทำอะไรวะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
<laughs> ฉันก็แค่เป็นฮีโร่ที่สนุกสนาน ฮีโร่เพื่อความสนุกเฉยๆนะ วัคซีนแมนโอเค เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ทุกท่านน่าจะได้ดูกันแล้วผมนะผมอยากจะลองโอ้โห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  อย่างเท่อะ เคล ตอนแรกโผล่มาอย่างหล่อผมนะถ้าเกิดว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนมาดูอนิเมะตอนแรกนึกว่านี่เก่งผมเนี่ย มันก็คงจะเก่งแหละแต่นี่เก่งไปหน่อย <laughs> เปิดมาก็จัดเลยใช่ไหม อ่ะไม่ต้องกด skill ด้วยเหรอ
普通のパンチ。
<laughs> ปกติต้องกด skill นี่กดแตะก็ตายแล้วเหรอ วันพันเองเหรออย่างเซ็ง คืออันนี้แบบว่าโหเน้น cutscene จากอนิเมะเยอะมากผมเนี่ย แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อเซต story กดเคลมโอเค ผมได้ยินมาว่าไซตามะจะไม่มีให้เล่นใช่ไหมหรือมันจะมีในอนาคตผมไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ยังไม่มี เพราะว่าถ้าเกิดได้เล่นไซตามะแล้วจะเล่นทำไม <laughs> เพราะมันจะโกงเกินอันนี้ผมก็พอจะเข้าใจได้อยู่
俺は世界で一番最強の男。
สาเหตุที่ไม่มีให้เล่น ใจเย็นเพ่อันนี้ก็ถึงตัวไททันใช่ไหมตัวใหญ่ฝึกไปไม่ดีหรอกเล่นยาเลยเพ่จัดไป โดบเข้าไป กลายเป็น Attack on Titan <laughs> นี่แลดูเหมือนเก่งครับผมนะ ชานิเมะมาจะโดนลิขสิทธิ์เนี่ย เล่นเกมนี้เสียวอย่างเดียวคือชอบแหละที่ว่าเข้าภาพจากอนิเมะมาแต่กูเสียวจะโดนลิขสิทธิ์อนิเมะเข้าดิ
最強の男になった感想は？
หวัดเด ต่อยเลยไหม นะโอ้โอ้ยเจ็บจุงเบยอ้าวมันตบพี่ล่วงเอง <laughs> พลังเยอะเกิน โอ้ย ต่อย ขู่อย่างใหญ่ <laughs> เราอยู่ไหนเราอยู่บนตึกใช่ไหมนี่ตัวมันนะผมเนี่ย
普通のパンチ。
ปิ้วดินครับผมนะ เท่ดีอะตัดภาพจากอนิเมะไปมากับเกม เอาของรางวัลได้โอเค แถงเกี้ยว ตอนนี้เราก็เล่นเนื้อเรื่องไปก่อนนะผมเนี่ย รอดูว่ามันจะสอนอะไรอ๋อ recruit นี่ไงถึงเวลาแล้วผมนะเย่ ตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้คงเป็นฟูบุกิครับผมเนี่ย คนน้องมา ไม่ใช่อะไรเซ็กซี่ดีนี่คือคนพี่ใช่ไหมแต่คนพี่จะเก่งกว่า แต่คนน้องนี่สุดยอดมากบอกเลย <laughs> ปิ๊งอยู่คนเดียว หืม ทำไม
焼却。
นี่ได้
俺は埼玉先生が
แต่แรกเลยเจนอสได้แต่แรกเลยระดับ SR ผมเนี่ย
サイボーグのジェノスだ。
อันนี้บังคับได้หรือว่าตูโชคดีน่าจะบังคับได้ในเป็นเนื้อเรื่อง <laughs> ต่อไปก็ Epic Recruit โอเค
吹雪様、どちらへ？
โอ้ นี่ Epic แล้วเนี่ย <laughs> แลดูธรรมดาธรรมดานะตัวเอง ใส่บอกสู้เพื่อสันติภาพโอเคตั้งชื่อ Bankgarmo ละกัน ไม่รู้นะเขาบอกว่ามันจะมีการรีกาชาถ้าเกิดว่าไม่พอใจสามารถรีเลยจนกว่าจะได้ตัวที่ต้องการว่าจะไปรีก็ได้ดังนั้นขอสร้างไว้ก่อน นี่คือในเมืองเหรอนั่นคนอื่นนั่นคือคนเล่นอื่นใช่ไหม ต้องไปล้มศัตรูต่อผมเนี่ย คือตอนนี้หลักๆเลยอยากจะลองเปิดกาชาดูว่าดวงตูมันจะมีบ้างไหม ไปที่เมืองนี้โอเค ฮะกดตบเลยนะ มาลองดูกันนะผมเนี่ยนี่เราสู้ด้วยทีมเราเองแล้วผมนะไม่มีไซตามะมันจะไม่ง่ายแล้วทีนี้โอเค Basic Attack Casting Ultimate Skill One Punch Gate โอเคมี Normal Skill และ Ultimate Skill Ultimate Skill นี่มันใช้ได้แค่ไม่กี่อันเนาะ อันนี้คือ Ultimate Skill ใช่ไหมโอ้ยปืนใหญ่ตุ้มชอบ cutscene ตัด ตัดเป็นภาพอนิเมะ บ่งบอกเลยผมนะว่าลิขสิทธิ์อนิเมะมา <laughs> ลงทุนมากเกมนี้บอกเลย ลิขสิทธิ์อนิเมะของแท้ตัดอย่างนี้มาผมเนี่ย แล้วก็ อีกตัวหนึ่งของเราทำอะไรได้อะ มา ต้องดู line up และ status ให้ดี โอเค ต้องตี basic attack ก่อนได้อะ โอ้โหถ้าตีเจนอสนี่ก็เท่เนี่ยต่อไปก็ลิลลี่ ultimate นี่จะ ค่อนข้างแกร่งในแถวแนวตั้งเนาะโอเค ลิลลี่ ภาพสวยอ่ะภาพสวยจริง ไหลลื่นมาก FPS สูงสูง <laughs> กดเคลมได้โอเคเคลมอ้าวโซนิกมาให้ตูดูตูดโซนิกทำไมเนี่ย <laughs> หันตูดมาเฉย ไอ้นี่ถ้าเป็นสาวจะโมเอะมากผมนะเสียดายไม่ใช่ แต่ในเรื่องก็โดนไซตามะเปลี่ยนเป็นสาวแล้วก็อาจจะพอไหวเวยวัด <laughs> ฮะ
俺は
อัปเกรด character ก่อนจะสู้ไม่ได้โอเคสอนการอัปเกรดมันค่อนข้างจะพิสดารไหมอ้อไม่ค่อนข้างจะโอเคอยู่ง่าย
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
แล้วก็ evolution เป็นนี้โอเคโอเคกลับไป บวกเลยก็แล้วกันนะ นี่ไงเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้แหละที่ผมชอบได้มายังไงอ่ะเปิดธรรมดามีสิทธิ์ได้ปะ โอเคแนวนี้เราให้ตัวนี้อ๋อคือมันต้องเริ่มตัวนี้เลยงั้นก็เจนอส ถ้าไม่ตายดื้อเลยกัน เจนอสนี่จะเป็นแถวแนวนอนผมนะตีทะลุไป ตูมจากนั้นก็ให้ลิลลี่แนวตั้ง
風神客。
โอ้ยทำไม่ตายเทป่ะ งอ acceleration เพิ่มนี่คือเพิ่มความเร็วใช่ไหมเกมนี้มีภาษาไทยป่ะจะว่าไปผมก็เลยภาษาอังกฤษเพลิน มาแล้วคุณเธอใช้เอ้าใช้ทำไม่ตายไม่ได้เหรอโอ้เซ็ง แต่ตีธรรมดาก็ไม่ได้แค่ตัวเดียวถ้าทำไม่ตายได้แนวตั้ง ผมก็ไม่ค่อยรู้ระบบมาผมนะก็เพิ่งจะฝึกเล่นพร้อมกับทุกท่านที่ดูเลยแหละ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ไหมอ่ะถ้างั้นก็ให้เจนอสใช้ท่าธรรมดาก่อนบัมแล้วค่อยให้ลิลลี่ใช้ ultimate ตีเป็นแนวตั้ง น่าพอดีไปผมเนี่ย อาจจะต้องมีแบบว่า basic กลยุทธ์นิดนึงผมนะในการว่าจะใช้ท่าไหนตอนสถานการณ์ไหน ในตอนยากๆอาจจะต้องใช้ตอนนี้ง่ายๆเล่นๆไปก่อน
正義の自転車乗り、
ได้มูเมนไรดา
無限ライダー参上。
สาย support ใช่ไหมเอง <laughs> line up กับผมนะสามารถลากมูเมนไรด้ามาได้โอเคกดลากเนาะ มูเมนไรด้า call skill คืออะไร call skill สามารถเกิดขึ้นเมื่อ active อ๋อถ้าเกิดตั้งทีมที่มีครบตามนี้ก็ได้ใช่ไหมได้ค่าโบนัสของตัวละคร ก็อาจจะไว้ตั้งทีมต่างๆกันไปผมนะแต่ตัวเวลาตั้งทีมกับตัวนู้นอาจจะดีกว่าตั้งทีมกับตัวนี้อะไรแบบนั้นแล้วก็แบบนี้นะ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่เล่นมาแต่แรกน่าจะเทพแล้วแหละเพราะเกมนี้ออกมาสักพักใหญ่แล้วผมเพิ่งจะมาเล่น เดี๋ยวจะลองดูเฉยๆครับผมนะ โอเค character ตอนนี้
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
เราอัปเกรดได้ใช่ไหมอัปเกรดเต็มเลยได้มั้ง ตอนนี้อัปเกรดเลเวลได้เยอะเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เลเวลเต็มคือ 6ครับผมนะ เลเวลรู้สึกจะห้ามเกินตัวหลัก โอ้ evolution ได้ด้วยเหรอ สามารถพัฒนาเป็นสีเขียวได้ผมนะแต่เดี๋ยวก่อนขออัปเกรดมูเมนไรเดอร์แป๊บหนึ่ง
正義の自転車乗り、無免ライダー参上。
โอเคครับผมนะ
正
งั้นเราจะอัปเกรดตัวนี้ ปึ๊บ มูเมนไรเดอร์ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้
義の自転車乗り、
ใช่ เหรียญอัปเกรดมันก็จะจำกัดครับผมนะ
無免ライダー参上。
เลือกอัพอะไรก็ต้องเลือกนิดนึง
俺は
โอเค
埼玉先生ほど優
แค่นี้เหรอ แล้วเราออกก่อนได้ไหมออกไปเปิดกาชงกาชาตอนนี้ได้เลยได้ปะ มี300เพชร มีของขวัญอะไรไหม ตอนรับเซิร์ฟ level claim thank you thank you เปิดทีนี่เท่าไหร่
俺は
ตอนนี้รู้สึกตังยังไม่ค่อยจะมี
埼玉先
recruit มาเลยก็แล้วกัน ตอนนี้ไม่มีบัตรเลย เวรกรรม เพชรมีอยู่300 Epic Recruit อันนี้ฟรีเรามากดดู ได้ตัวนี้ตัวอะไรนี่ <laughs> ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวในเรื่องผมนะ ผมไม่รู้จักนะตัวนี้ แล้วใช้เพชรเปิดอันไหน อ้าว เห็นใช้แต่ตั๋วแล้วเอาตั๋วยังไงอะ บวกตั๋วนี่ป่ะ อ๋อ นี่ไงใช้เพชร ได้แค่หนึ่งอันเองเหรอ ใช้เพชร200แลกเป็นตั๋วหนึ่งอัน มันตีคือ8ตั๋ว โอเคเด็ด แล้วมันมีหลายอันจัง มีอันนี้ อันนี้ อันไหนดีสุดอะ อันนี้มั้ง เพราะว่ามันมีอย่างน้อยที่เล็งในนี้ก็ ไอ้นี่ SSR เนี่ยวัคซีนแม่ SR เลยวะ <laughs> มันกากไม่ใช่เหรอ Mosquito Girl ก็เซ็กซี่นะ ใช้ได้อยู่ เฮ้ย เอามีก็มีนี่ นี่ไง ดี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  มีอยู่ผมนะ สามารถเปิดได้แต่น่าจะไม่ง่ายถ้าให้เดา และกาชานี้ต่างกันยังไง รู้สึกตัวละครจะน้อยกว่า Mosquito มันก็เหมือนกันนะ อ๋อไม่ตั๋วมันคนละอย่างกันเลยนี่ ตั๋วนี่มันตั๋วเหลืองเรามีตั๋วส้มทั้งนั้นก็ได้แค่ แล้วก็ได้แค่นี้เดียว มาทั้งนั้นเราก็มา recruit นะผมนะ ของงามๆดิได้ดีๆนี่อยู่ยาว ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> no <laughs> ปัก เอ้ย เกลือมาผมนะนี่คือเกลือใช่ไหมแล้วมันไม่ค่อยจะแจกเลยเหรอเริ่มเกมมาผมนึกว่าจะแจกให้ได้นี่ไง นี่ไงก็ว่าอยู่มันจะไม่แจกไปได้ยังไง มานี่เคลมให้หมดครับผมนะเย่ แล้วพวกของพวกอะไรมันดูยังไงอะ Home Recruit Novice Guide อ๋อ นี่ไงหน้าเมนูมันอยู่ในแมปนี่เปล่าต้องเดินดูเอา เอาไปไหนวะเนี่ย ไม่กลับไปที่เดิม ตอนนี้มีเพชร500ผมนะ แล้วก็ตั๋วน่าจะได้เพิ่มแล้วผมขอเปิดอีกทีแล้ว หลักๆเลยคือจะมาเปิดกาชานี่แหละ <laughs> ตั๋ว5อันสวย ก็ยังไม่พอมันตีนะ แต่ลองเปิดดู
おお、俺もやるぜ。
ตัวอะไรวะเนี่ยบันบันแมน Come on man ขอดีๆหน่อย อ้าว
もう逃げ場はないぞ。
SR ขึ้นไปได้ไหม ได้แต่ R อย่างเดียวเลย อย่าบอกนะตัวเกลืออีกเนี่ย โอ้ N ครับผมนะ ตัวอะไรวะ ไม่ได้ SR ขึ้นไปเลยอะโห นี่ผมเกลือเองใช่ไหม กูเกลือเองใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้หาเลย ทำไม โอเค ผมจะไปเอาตั๋วส้มมา2ตั๋วใช้เพชรแรกครับผมนะ มา SR สักตัวได้ไหม นี่เปิดมาไม่ SR สักตัว เลยดอกมันกลางหรือกูดวงกลางเองวะเนี่ย โอ้ ถ้าใช้3ตัวนี้จะได้ perk ครับผมเนี่ย Come on man เฮ้ย ไม่ได้จริง เฮ้ย ผมไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย ก็ถ้าเล่นๆไปคงจะได้ตั๋วฟรีมาเรื่อยๆผมนะ ถ้าจะให้ดีคงจะเก็บจนกว่าจะได้ multi แล้วค่อยเปิดทีเดียว multi มันแบบว่า multi มันการันตีอะไรไหม มันไม่ได้การันตีป่ะรู้สึก มันไม่ได้เขียนว่า multi แล้วจะได้ SR แน่ๆอะไรแบบนี้ หรือเปล่า มันมีเขียนอยู่ อันนี้มันบอก อันนี้เขาบอกว่า recruit 7 ทีการตี SR ป่ะ อ๋อ ถ้าเกิดไม่ครบ 7 อันนี้มันก็เกลือเดียบเลยใช่ไหม อย่างแย่ โอเค พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมนะ เกิดใครอยากดูผมต่อกดไลค์กันเยอะกันนี่ถือว่ามาลองดู รูปแบบเกมกราฟิกเกมอะไรมันก็น่าประทับใจนะ เกมค่อนข้างจะหรูดีใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเล่นเล่นไปอาจจะเพลินก็ได้ผมนะ แต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าผมจะเล่นไหมผมนะ ใครอยากผมเล่นก็กดไลค์กันเยอะกันนะ ขอบคุณที่ติดตามชม ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night พิว